I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับซูลูข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แม็ค อัลลิสเตอร์มิดฟิลด์ตัวตึงว่าที่นักเตะใหม่ลิเวอร์พูลงานนี้ต้องมีลายเซ็นแล้ว ไม่มีใครที่จะกล้าปฏิเสธว่าเขาคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีเบอร์ต้นของพรีเมียร์ลีก ด้วยผลงานอันร้อนแรงในปีนี้พาไบรตันมาไกลเหลือเกินที่สามารถพาทีมขึ้นมาติดอันดับตัวเลขเดียวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในฤดูกาลนี้ รวมถึงนักเตะคนนี้พกความสำเร็จมาด้วยก็คือการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์มาครอบครองได้สำเร็จเขาเป็นใครมาจากไหนวันนี้มาทำความรู้จักกันหน่อย ประวัติโดยย่อของแม็ค อัลลิสเตอร์ กองกลางจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนติดทีมชาติอาร์เจนตินาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ที่เมืองลัมปาพีอาร์เจนตินา ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัมถนัดเท้าขวา ฤดูกาลนี้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกให้กับต้นสังกัดทางไบรตันไปทั้งหมด สามสิบสาม เกมยิงได้ สิบ ลูกบวก สอง แอสซิสต์และลงสนามไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นาที และในการแข่งขันในศึกฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพลงสนามทั้งหมด ห้า นัดยิงได้ สอง ประตูบวกกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์เฉลี่ยลงสนามไปทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสอง นาที จุดเด่นของแม็ค อัลลิสเตอร์ สำหรับดาวรุ่งคนนี้ถือเป็นนักเตะที่มีความสมดุล ครอบครองบอลได้ดีและก็เลี้ยงบอลไปสู่แดนหน้าในการเอาชนะคู่แข่งได้เป็นอย่างดีทำหน้าที่ได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับสร้างสรรค์เกมชอบหาพื้นที่ในการเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็หาจังหวะในการทำประตูได้ดีอีกด้วยสไตล์เล่นของเขาน่าจะช่วยสร้างสรรค์เกมให้กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ดีแน่ๆสไตล์การเล่นที่โดดเด่นน่าจะเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปได้อย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่ลิเวอร์พูลจะได้หากได้ตัวเขามาอยู่ภายในทีม ต้องบอกว่าเจ้าหนูคนนี้ทำสถิติได้ดีกว่ากองกลางของลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนในเรื่องการจบสกอร์และก็ทำประตูได้มากกว่ากองกลางลิเวอร์พูลรวมกันทั้งสามคนเสียด้วยซ้ำแถมยังมีค่าเฉลี่ยในการสร้างสรรค์เกมที่มากกว่าติเอโกอาคันตาร่าอีกด้วยสรุปแล้วนะฮะเขาก็ทำสถิติดีกว่านักเตะกองกลางลิเวอร์พูลทุกคนเลยและสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะได้ก็คือเขาเป็นมิดฟิลด์กองกลางที่เล่นได้ทั้งเบอร์แปดและ box to box หรือมิดฟิลด์สร้างสรรค์เกมหรือมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้คนนี้แหละเล่นได้ทั้งหมดแถมยังวิ่งไล่ pressing ได้ตลอดทั้งเกมอีกแรงดีไม่มีตกคิดว่าน่าจะเข้ามาทำให้ระบบการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปได้เป็นอย่างดีแน่นอน น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะซีซั่นหน้าผู้เล่น ถึงเวลายุคใหม่ที่ลิเวอร์พูลจะต้องเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งแดนกลาง ยกแผงเลย เหมือนกับฤดูกาลนี้ที่เปลี่ยนแผงกองหน้าเกือบยกชุดทั้งดาร์วิน นูเนส โคดี้กันโป ลุยดิอาร์ต และถ้าหากจะหากองกลางคนใหม่ แม็ค อัลลิสเตอร์นี่แหละครับ น่าจะเป็นคำตอบที่ดี เมื่อมองถึงราคาที่น่าจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ และเงินที่เหลือก็จะนำได้ไปซื้อเพิ่มอีกสองคน น่าสนใจนะครับว่าเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ลุ้นกันในฤดูกาลหน้าว่าลิเวอร์พูลจะได้คนนี้มาอยู่กับทีมหรือไม่ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ อัปเดต สอง นักเตะรุ่นเล็กกันหน่อยนะฮะ เคกกอร์ดอนปีกดาวรุ่งในวัย สิบแปด ปี หลังจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณกระดูกเชิงกราน ต้องใช้เวลาในการพักรักษาอาการบาดเจ็บ เนิ่นนานเป็นปีๆ แต่ตอนนี้น้องกลับมาแล้ว สภาพร่างกายแล้วก็ดีขึ้น ตอนนี้ฟื้นฟูสภาพร่างกายในโรงยิมสักพักหนึ่งแล้ว และออกมาวิ่งในสนามหญ้าเบาๆได้แล้ว และคาดกันว่าน่าจะมีส่วนร่วมกับทีมลิเวอร์พูลสำหรับช่วงปรีซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ เช่นเดียวกับเซบันบาสเตติกนะครับที่ปิดเทอมยาวไปด้วย เนื่องจากอาการบาดเจ็บจากความเครียดจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว แต่ตอนนี้น้องกลับมาอยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูสภาพร่างกายเช่นเดียวกัน และกำหนดการที่จะพร้อมลงสนามช่วงปรีซีซั่นนี้ด้วย ตอนนี้คาวินแรมซี่ได้ผ่าตัดเข่าไป ตอนนี้เขาเริ่มต้นกระบวนการในการฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่ และพร้อมที่สำหรับช่วงปรีซีซั่นนี้เช่นเดียวกัน ส่วนผู้เล่นดาวรุ่งอีกสองคนน่าจะจับตามองมากเหมือนกันในช่วงปรีซีซั่นนั่นก็คือเบนดอตในวัย สิบเจ็ด ปี และคอนเนอร์บาสลีย์แบ็คขวาในวัย สิบเก้า ปี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับจูดเบลลิงแฮม การเป็นนักเตะเนื้อหอมประจำซัมเมอร์นี้สำหรับจูดเบลลิงแฮมดาวเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากฟอร์มการเล่นที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดทำให้เขาถูกบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีม โดยทีมที่มีโอกาสได้มากที่สุดในเวลานี้ก็คือเรอัลมาดริดยอดทีมจากศึกลาลิกาสเปน โดยหวังที่นำตัวเบลลิงแฮมไปเป็นกองกลางยุคใหม่แทนที่รุ่นพี่ที่เตรียมปลดระวางไป แน่นอนจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นแล้วหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเบลลิงแฮมก็คือการสวมเสื้อแข่งหมายเลข ยี่สิบสอง ทั้งกับต้นสังกัดเก่าอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้รวมถึงปัจจุบันทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยากยาวไปถึงทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ เจ้าตัวไม่เคยเลือกที่จะสวมเสื้อแข่งหมายเลขอื่นเลย ช่วงนี้เราลองไปดูความเป็นมาของการเลือกสวมเสื้อหมายเลขแข่ง ยี่สิบสอง ของเบลลิงแฮมกันหน่อย แน่นอนว่าคนที่จะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุด คงหนีไม่พ้นคนที่คลุกคลีกับเขามาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของเบอร์มิงแฮมซิตี้ หรือไม่เป็นการเสียเวลาเราลองไปติดตามเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเขากันเลย จูดเบลลิงแฮมนะครับคือผลผลิตที่น่าภาคภูมิใจของเบอร์มิงแฮมซิตี้นี่คือเด็กที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเบอร์มิงแฮมซิตี้เองนะครับ และสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการก้าวมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีกับ สามสิบแปด วัน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงอายุที่น้อยเอามากๆ หลังจากเล่นให้กับทัพตาลูกโลกเบอร์มิงแฮมซิตี้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลเดียว เขาก็ถูกทีมดังอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัวเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ทำให้เขากลายเป็นเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกถือเป็นการยกระดับที่น่าสนใจของโลกลูกหนังเลยทีเดียวที่เบอร์มิงแฮมซิตี้เขาเลือกสวมเสื้อแข่งขันหมายเลข ยี่สิบสอง หลังจากย้ายไปร่วมทีมกับเสือเหลืองสโมสรก็ต้องการ retire เบอร์ ยี่สิบสอง ของเขาในทันที สโมสรมอบเหตุผลในการ retire ว่าเป็นการยกย่องพรสวรรค์การทำงานหนักและความทุ่มเทนอกจากนี้ยังมองถึงพฤติกรรมนอกสนามและความอ่อนน้อมถ่อมตน เสื้อแข่งหมายเลขยี่สิบสองมีความหมายบางอย่างแอบซุกซ่อนอยู่ว่ากันว่านี่คือหมายเลขที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเบลลิงแฮม จนสามารถก้าวมาเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของโลกลูกหนังโดยเกี่ยวกับตำแหน่งการเล่นในสนามการแข่งขันเรื่องราวนี้นะครับรับการยืนยันจากปากของไมค์ดอตอดีตโค้ชทีมเยาวชนของเบอร์มิงแฮมซิตี้ที่บอกว่าตอนนั้นเบอร์มิงแฮมน่าจะอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ในวัยดังกล่าวมักจะอยากเป็นนักเตะหมายเลขสิบ ผมนั่งคุยกันกับเขาพร้อมกับบอกเขาว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่านั้นเราคิดกันว่าเขาน่าจะเลือกเสื้อเบอร์ยี่สิบสองแววตาของเขาเป็นประกายทันทีเรารู้เลยว่าหมายเลขยี่สิบสองมันดึงดูดเขาตั้งแต่วันนั้น ผมบอกเขาไปว่าเขาสามารถเล่นในตำแหน่งนักเตะเบอร์สี่ได้นะในรูปแบบของตัว holding midfield รวมถึงในตำแหน่งนักเตะเบอร์แปดที่เล่นแบบ box to box แน่นอนว่าเราคิดว่าเขายังเล่นเป็นจอมทัพในตำแหน่งเบอร์สิบคอยสร้างสรรค์เกมและจบสกอร์ หากนำตัวเลขในตำแหน่งต่างๆมารวมกันทั้ง สี่ แปด และ สิบ ผลรวมที่ออกมาก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง ซึ่งถือว่าเบลลิงแฮมสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งและอเนกประสงค์ซึ่งต้องเป็นนักเตะที่มีความสามารถพอสมควรซึ่งจะทำแบบนั้นได้ดอททิ้งท้ายว่าตั้งแต่ในวัย สิบสาม ปีเขายึดมั่นกับเสื้อแข่งขันหมายเลขยี่สิบสองมาตลอด ตอนที่เขาเปิดตัวเป็นครั้งแรกกับเบอร์มิงแฮมซิตี้เขาพูดอย่างชัดเจนว่าเขาอยากได้เบอร์ยี่สิบสองและพูดในแบบเดียวกันที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปัจจุบันเบลลิงแฮมยังคงสวมเสื้อแข่งขันหมายเลขยี่สิบสองโลดแล่นบนผืนหญ้าต่อไปทั้งที่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และนำทีมชาติอังกฤษจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ